พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงแนวทางในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะคะว่ารัฐบาลจะเน้นการยกระดับและเพิ่มมูลค่าสินค้าที่จะส่งออกรวมไปถึงการสร้างแบรนด์ไทยและนวัตกรรมใหม่ๆให้กับสินค้าควบคู่ไปกับการดูแลราคาผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพาราหรือว่ามันสำปะหลังซึ่งกำลังหาแนวทางที่จะยกระดับราคาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรแต่ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากเพราะว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของภาษีข้อตกลงขององค์การการค้าโลก WTO รวมไปถึงเรื่องของค่าแรงอย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะผลักดันเศรษฐกิจในไตรมาสสุดท้ายให้ดีที่สุดส่วนเรื่องภาษีมรดกนั้นคณะกรรมการด้านกฎหมายจะดูแลให้เกิดความเป็นธรรมและจะมีมาตรการยกเว้นให้กับผู้เสียภาษีอยู่แล้วส่วนแนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลนั้นเป็นการพัฒนาให้มีความทันสมัยในการลงทุนและจะช่วยเพิ่มความสะดวกในการติดต่อราชการรวมไปถึงการปรับปรุงนำไปใช้ในเรื่องของ One Stop Service
การสหกรณ์นะครับ
ทางด้านของนายลักษณ์วจนานุวัฒน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ชาวสวนยางเนี่ยได้มีสภาพคล่อง อย่างเพียงพอในการที่จะไปรับซื้อ
ก็ได้ระบุนะคะว่าขณะนี้ได้เตรียมวงเงินสำหรับปล่อยกู้ให้กับสหกรณ์ชาวสวนยางพาราเป็นวงเงินรวม 15,000 ล้านบาทแบ่งเป็นสินเชื่อเพื่อสนับสนุนสหกรณ์ชาวสวนยางในการรับซื้อยางพารา วงเงิน 10,000 ล้านบาทและปล่อยกู้ให้กับการแปรรูปยางพาราอีก 5,000 ล้านบาทโดยย้ำว่าจะดำเนินโครงการด้วยความระมัดระวังและภาครัฐจะไม่เข้าไปแทรกแซงราคา ทางด้านของนางดวงพรรอดพยาธิอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะคะได้ระบุว่าได้รับการรายงานจากสำนักงานประมูลข้าวฟิลิปปินส์ว่ารัฐบาลไทยชนะการประมูลข้าวขาว 25% ให้กับรัฐบาลฟิลิปปินส์จำนวน 300,000 ตันในราคาเฉลี่ย 475 เหรียญสหรัฐหรือต่อตันนะคะส่วนเวียดนามประมูลขายข้าวได้ 200,000 ตันเนื่องจากว่าเวียดนามนั้นเสนอราคาสูงกว่าไทยเล็กน้อยทั้งนี้ทางการฟิลิปปินส์นั้นต้องการที่จะซื้อข้าวขาว 25% ทั้งหมด 500,000 ตันภายในข้อตกลงรัฐบาลต่อรัฐบาลโดยการจัดส่งข้าวล็อตแรกนั้นจะมีขึ้นในเดือนหน้านะคะ
บริหารราชการแทนนายกรัฐมนตรี
นายแพทย์ยงยุทธ มยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ระบุนะคะว่าที่ประชุมครม.
ท่านนะครับรวมไปถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งเดี๋ยวจะมี
มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.
มอบให้กับท่านสื่อมวลชนอีกทีหนึ่ง
ชุดใหม่ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อเสนอแนะนโยบายยุทธศาสตร์การพัฒนาและแก้ไขปัญหายางพาราทั้งระบบรวมทั้งมีมติขยายเวลาลดการจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลออกไปอีก1ปีเพื่อลดภาระให้กับกลุ่มผู้ที่มีรายได้ปานกลางโดยจะใช้อัตราภาษีบุคคลธรรมดาแบบ 5 ขั้นบันไดและอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จะมีเพดานสูงสุดอยู่ที่ 20% ค่ะ